วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาพบกับพญาไม้เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตทก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
พี ที ที Comic Contest ปีที่ห้ายูเรกา พี ที ที Comic Contest ปีที่ห้ายูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา พี ที ที Comic Contest ปี ห้า พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึน มโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า สี่แสน บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ที ที คอมิก วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าววันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับผมบุญกรมนงเมืองสถานและก็คุณประเดชภูริปฏิภาณหรือพญาไม้นะครับวันนี้เรามาเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่หรือเมกะโปรเจกต์นะครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับ ทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับท่านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่านะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะใช้กฎหมายพิเศษหรือมาตรา สี่สิบสี่นะครับเพื่อให้โครงการขนาดใหญ่นะครับเกิดความรวดเร็วขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับคุณประเดชว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประชุม แม่น้ำห้าสายนะครับแล้วก็ท่านพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การปิดประเทศหรือถ้าหากบ้านเมืองไม่สงบท่านอาจจะอยู่ต่อนะครับซึ่งก็นี่อาจจะเป็นเรื่องเป็นคำขู่ของท่านนะครับแต่ว่าเราจะมา ถามความคิดเห็นของคุณเวทท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับท่านผู้ฟังครับครับสวัสดีครับคุณประเดชครับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณประเดชครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คุณประเดชครับ เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่มีปัญหาอยู่นะครับ คือเรื่องนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับ ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจนะครับ คือท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ พร้อมที่จะใช้กฎหมายพิเศษหรือมาตราสี่สิบสี่นะครับเพื่อลดขั้นตอนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของกระทรวงคมนาคมนะครับ เพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งหมายถึงโครงการ ที่จะสร้างให้เสร็จภายในปีนี้นะครับ เช่นโครงการรถไฟทางคู่นะครับ โครงการรถไฟฟ้าเส้นทางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ยเราให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเสนอขึ้นมา แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่ จะใช้มาตราสิบสี่ เพื่อทำให้โครงการมาเร็วขึ้นนะครับ โครงการต่างๆเหล่านี้มีทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด โครงการนะครับ ในวงเงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะครับ คุณประเดชครับ
ครับผม
คือในประเด็นนี้คุณประเดชมีความคิดยังไงครับ มีความคิดเห็นยังไง
ก็ขณะนี้เราต้องถือว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่มีเป็นภาวะ บ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์พิเศษ
ครับ
นะฮะเป็นช่วงเวลาพิเศษ
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ปลอดการเมือง นะฮะเพราะว่าการเมืองเนี่ยในประเทศอื่นๆเขาเนี่ยก็เมื่อเขาไปเลือกตั้งเสร็จ พรรคการเมืองก็ขึ้นมาบริหารบริหารประเทศไป
ครับ
ถ้าทำไม่ดีเลือกตั้งใหม่ก็แพ้ไป
ครับ
ประชาชนก็เลือกคนใหม่มาบริหารนะฮะ
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ย นักการเมืองเราไม่ได้เป็นอย่างที่ ที่เห็นนะนักการเมืองเรามัวแต่มานั่งมัวทะเลาะเบาะแว้งกันนะด่าทอกันว่าพอพรรคนี้เป็นรัฐบาลก็ก็ด่าฝ่ายค้านก็บอกพรรคนี้โกง พอไอ้ฝ่ายที่ถูกด่าว่าโกงไปเป็นฝ่ายค้านก็ด่าว่าไอ้ฝ่ายที่เคยว่าตัวเองโกงเป็นคนโกง มันก็เป็นเรื่องราวที่ เป็นกันมาตลอด เป็นกันมาตลอดนะเพราะฉะนั้น การที่เมื่อมันเป็นภาวะพิเศษเนี่ย การที่จะ ใช้อำนาจพิเศษ ในการทำให้ประเทศเราเนี่ยมันเจริญโดยฉับพลันทันทีเนี่ยก็เป็นความจำเป็นนะฮะ ผมเจ็บปวดใจอยู่มากเลยอย่างกรณีที่ครั้งหนึ่งเนี่ย มีการ เสนอโครงการที่จะให้ตัด ถนนเนี่ย ไปจาก เลียบทะเลตะวันทะเลไปอ่าวไทยไปเนี่ยเพื่อจะไปตัดล้นถนนทางทางภาคใต้นะฮะ ขณะเป็นโครงการที่พระเจ้าอยู่หัว ท่านพระราชทานลงมานะฮะ ชื่อผมจำไม่แม่นแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านจำนวนหนึ่งค้าน
ครับ
รัฐบาล นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะสร้างโรงแม้กระทั่งเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องมากฮะทางด่วนที่เราสร้างอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ที่อื่นลงได้หมด
ครับ
แต่ผู้จะลงที่จะลงบ้านครัวใต้ถูก
ครับ
คนในบ้านครัวใต้ต้าน
ครับ
วันนี้ยังไม่ยังสร้างไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะยังสร้างไม่ได้เลย
ครับ
เอ่อโครงการโรงไฟฟ้าอีกมากมายมหาศาลถูกต้านนะฮะ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ถูกต้าน
ครับ
นะ วันนี้ เอ่อถ้าเผื่อจะให้ประเทศนี้มันเจริญสิ่งแรกที่ต้องทำนะ
ครับ
ก็คือไฟฟ้าต้องถูก วันนี้ไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมีราคาที่แพงมหาศาล นะคนเงินเดือน คนเงินเดือน เก้าพัน อยู่บ้าน
ครับ
ถ้าอยากจะนอนกับแอร์สักตัวหนึ่งนะฮะ air condition นะฮะไม่ใช่แอร์โฮสเตส
ครับ
เอ่อถ้าอยากจะนอนกับแอร์สักตัวหนึ่ง
ครับ
เอ่อมีเครื่องซักผ้าบรรบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยสักชุดหนึ่ง
ครับ
คุณต้องเสียเงินประมาณ สามสี่พัน บาท
อืมครับ
ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเพื่อการซื้อพลังงาน ไม่มีประเทศไหนเจริญได้หรอกครับถ้าเผื่อพลังงานของประเทศเนี่ยราคาแพงขนาดนี้เพราะนั้นชาติเจริญทั้งหลายในโลก ถึงต้องขวนขวายหาพลังงานราคาถูกมาให้มาให้ประเทศเขาใช้นะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อประเทศต่างๆในยุโรปไม่มีทรัพยากรเขาก็ต้องยอม ซื้อเทคโนโลยีของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปฏิกิริยานิวเคลียร์ขึ้นมาทำนะฮะ
ครับ
วันนี้เรื่องไฟฟ้าปรมาณูไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันถูกตั้งถูกคิดตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะ
ครับ คุณประเดชครับ
วันนี้ก็ยังเกิดไม่ได้แล้วก็คงไม่มีโอกาสจะเกิดอีกนะฮะเรื่องไฟฟ้า
ครับ
นะฮะเพราะอะไรแต่ว่าขณะเดียวกัน
ครับ
เวียดนามเนี่ย ห่างจากเมืองไทยไปอีกไม่กี่ก้าวเลยนะ
ครับ
เราเนี่ยได้รับน้ำฝนลมพายุมาจากเวียดนามผ่านเวียดนามผ่านไทยตลอด
ครับ
ทุกครั้งเป็นฤดูไอ้ depression เนี่ยฮะ
ครับ
ไต้ฝุ่นก็จะหอบดินฟ้าอากาศของเขาเนี่ยมาถล่มบ้านเราเนี่ยฝนตกกันตั้งแต่ภาคเหนือภาคเหนือยันภาคใต้แต่วันนี้ลงไป ที่ เวียดนามกำลังสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กันอีกมากมายมหาศาลเลยหลายจุดหลายแห่ง
ครับ
นะฮะ ถ้ามันโรงไฟฟ้าที่นั่นเขาระเบิดอย่าคิดว่าเมืองไทยจะไม่โดน
ครับ
นะฮะมันก็ต้องโดนเต็ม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 เหมือนกันเหมือนกับที่พวกเขาโดนและอาจจะโดนหนักกว่าเขาเพราะว่า เออเราอยู่ท้ายลมอะฮะ
ครับ
มันก็หอบฝุ่นละอองกัมมันตภาพรังสีมาบ้านเราเต็มไปหมด
ครับ
แล้ววันหนึ่งถ้าเขมรทำ ผมว่าสมมติว่าถ้าเขมรทำที่ปอยเป็ดเนี่ย ห่างกรุงเทพไปไม่ถึงสองร้อยกิโลเนี่ย แล้วกรุงเทพมันจะเป็นยังไง
ครับ
ทำไมว่าเราเอาเราทำไมเราถึงต้องจำกัดประเทศไทยไว้โดยไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่เราไม่สามารถจะ ห้ามประเทศเหล่านั้นเนี่ยไม่ให้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้
ครับ
นะเพราะผมเอาตัวนี้ก่อนเป็นเป็นเป็นการเบิกทางก่อนว่า สิ่งที่ทำให้ประเทศเราไปไม่ได้ พัฒนาไม่ออกเนี่ยก็คือ
อืม
เรื่องราวเหล่านี้การคัดค้านจากคนเสียประโยชน์กลุ่มเล็กๆบางกลุ่ม
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งขัดขวางเพราะไปสะเทือนกับผลประโยชน์ของเขา
ครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังอันหนึ่งเป็นตัวอย่างที่ผมเศร้าทุกครั้งที่คิดถึง
ครับ
เราเป็นประเทศเดียวนะในโลกนะ ที่มีแท็กซี่เฉพาะอยู่ในกรุงเทพ
อืมครับ
ไม่มีนะคุณจะไปเชียงใหม่ระบบขึ้นนั่งแท็กซี่แบบที่คุณไปอเมริกาไปบุชิคาชิคาโก
ครับ
นิวยอร์กลอสแอนเจลิสไม่มี
ครับ
นะ คุณจะไปสมุย ก็ไม่มีรถแท็กซี่ให้ไปโบกปั๊บนั่งปั๊บไปส่งถึงที่สองทางคิดใหม่ เพราะว่าติดว่าอิทธิพลท้องถิ่นเนี่ยเขามีรถบริการเขาอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เป็นรถสองแถวมั่งรถปิกอัพมั่งรถจี๊ปมั่งคนเหล่านี้ขัดขวางไม่ให้รถแท็กซี่เนี่ยเข้าไปได้
ครับ อืมครับ
นะเราก็ต้องยอมเขาหมด
ครับ
พอจะสร้างกระเช้าก็โดนต้าน
ครับ
นะจะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงคนหาบคนหาบแคร่ก็บอกเขาเดือดร้อนก็ไม่ให้สร้างก็ต้องยอมเขาอีก
ครับ
อันนี้แหละครับที่คุณสมคิดเนี่ยคิดว่าจะต้องให้ใช้มมาตรา
สิบสี่
สี่สี่
ครับ
แก้ปัญหาเหล่านี้ผมเห็นด้วยแบบ พันเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน
ครับ
นะถ้าไม่ทำตอนนี้จะไปทำเมื่อไหร่ แล้วถ้าไม่ทำตอนนี้เราจะช้าไปเท่าไหร่วันนี้ในเวียดนามเนี่ยมีกระเช้ามากมายมหาศาล
ครับ อ๋อ ครับ
ขึ้นตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะของเราวันนี้ถ้าจะเอานักท่องเที่ยวไปขึ้นภูกระดึง เราก็ต้อง
ครับ
เสียเวลากันเป็นวันนะฮะ
อืมครับ
เออแล้วก็อย่างเรื่องโครงการในพื้นฐาน ที่ต้องสร้างถนนหนทางรถไฟฟ้ารถอะไรเนี่ยเรียกร้องกันมามาเนี่ย
ครับ
นะวันนี้ก็โดนต้าน
อืมครับ
ถ้าเราไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่ในในภาวะวันนี้แก้ไขเราคงจะไม่ได้ทำอีกนะอีกในอนาคต
ครับ อืมครับครับ ให้คุณประเดชครับอย่างเอ่อบางโครงการนะครับก็ที่มันล่าช้าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการถูกต่อต้านหรือถูกคัดค้านจากคนบางกลุ่มหรือบางฝ่ายนะครับ
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นกรณีไอ้โครงการรถรถไฟทางคู่นะครับซึ่งตอนนี้ที่ที่มีปัญหากันก็คือกรณีเรื่องเกี่ยวกับที่ทางจีนก็ เรียกร้องดอกเบี้ยสูงนะครับเห็นบอกว่าร้อยละสี่นะครับตอนนี้การเจรจาก็ยังไม่สามารถที่ตกลงกันได้นะครับอันนี้หรือเปล่าฮะที่มันเป็นเป็นประเด็นที่ทำให้โครงการมันล่าช้า
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปฮะแต่ถ้าถ้าเราจะใช้ความทำเอ่อเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของอำนาจเนี่ย
ครับ
ไปซื้อของที่แพงกว่าราคาที่เขาขายอยู่ในตลาดโลก
ครับ
นะไปทำโครงการที่มันแพงขึ้นมาอีก คนที่ใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่ก็ต้องมีอนาคต
ครับ
ที่ไม่ดีเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะเพราะว่าถ้าคุณทำไปโดยที่คนทั้งโลกคนทั้งเมืองไทยมันมองเห็นว่าผิดพลาดเนี่ย
ครับ
แล้ว แล้วก็ใช้อำนาจพิเศษผ่าตัดลงไปอำนาจพิเศษวางลงไปกดดันลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ในที่สุดในเมื่อความจริงมันปรากฏอนาคตมันมาถึงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ท่านทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ดีมีสุขนะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อหรือจะไม่ถูกขุดกระดูกขึ้นมาแขวนคอ
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง ซึ่งใครก็ตามที่ใช้อำนาจพิเศษเนี่ยจะต้องเป็นคนพิเศษคือต้องไม่โลภโมโทสัน
ครับ
นะแล้วก็เป็นคนที่รักในประชาชนรักในประเทศจริงๆซึ่งบุคลิกเหล่านี้วันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นน่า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 เชื่อถือได้ว่า เอ่อท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ยังอยู่ในภาพพจน์ที่เป็นแบบที่มองเห็นนี้นะอย่างที่ผมพูดถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะใช้อำนาจ เป็นเด็ดขาดลงไปเนี่ย เราก็ขอให้ท่านได้ทำแต่ว่าถ้าการทำนั้นมันทำให้เกิด ความเสียหายที่ยิ่งใหญ่กว่าและไปซื้อของที่แพงกว่านะฮะ
ครับ
รายการนี้เราก็ไม่อยากจะให้เขาไปเกี่ยวข้องกับการเมืองมากนะเพราะว่ามันเป็นวิทยุของทางราชการ
ครับ
นะ
ครับ
แต่ผมก็อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างอย่างเครื่องบินกริฟฟิน
ครับ
ซึ่งซื้อมา เอ่อโรมาเนีย ซื้อยี่สิบสี่ลำ
ครับ
สี่หมื่นล้าน
ครับ
เอ่อสามสามหมื่น สามพันสี่ร้อยล้าน
ครับ
ประเทศไทยซื้อเอ่อเราซื้อมาสิบสองลำ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยล้าน
ครับ
โรมาเนียซื้อสี่เอ่อสองโหลยี่สิบสี่ลำ
ครับ
สี่หมื่นล้าน อีกสิบสองล้านเนี่ยแพงกับเราเป็นเศษ
ครับ
ไม่ไม่กี่พันไม่กี่พันล้านบาท
ครับ
เอ่อเราจ่ายเงินสด มัดจำล่วงหน้าก่อนได้เครื่องของเขาสิบสองปีสิบห้าปีให้หลัง
ครับ
เอ่อจ่ายตังค์ผ่อนส่งยาวๆ เนี่ยฮะเรื่องราวแบบนี้มันมีอยู่ ถ้าจะใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อืม
นะฮะต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ครับ เพราะนั้นคือที่ที่เอ่อตอนนี้คือคุณประเดชกำลังจะพูดถึงว่าไอ้การการซื้อขายอะไรต่างๆมันอาจจะมี การทุจริตอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ใครก็ตามใครก็ตามที่จะใช้อำนาจเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดควรใช้ด้วยความสะอาด
ครับ
นะถ้าจะเอามีดไปผ่าตัดอะไรสักอย่างมีดนั้นต้องไม่มีเชื้อโรค
อืมครับ
นะฮะถ้าเอามีดมีเชื้อโรคไปผ่า
ครับ
ไปผ่าแขนผ่าขามันก็มีทำให้คนไข้ต้องตัดแขนตัดขาในที่สุดนะฮะ
ครับ ครับดูเหมือนว่าตอนนี้ทางรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เน้นเป็นพิเศษนะครับคุณเบเดชครับเรื่องเกี่ยวกับการที่จะกำจัดการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ใช่ไหมครับ
ท่านเนี่ยพยายามที่อยากจะทำอย่างคุณบุญคมว่านะฮะ
ครับ
ก็พยายามจะจำกัด เรื่องราวต่างๆ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ผม ไป พูดว่าแล้วมันจริงหรือเปล่า ก็ช่วยไปดูรัฐสภาไทยก่อนสิฮะ วันนี้จริงๆเนี่ยมันควรจะจบไปตั้งนานแล้วในการก่อสร้างเพราะปี ตามหมายกำหนดการเนี่ยเดือนหน้าเป็นต้องเสร็จ
ครับ
แต่วันนี้ยังซื้อดินขายดินก็ไม่จบเลยที่นั่นน่ะ
อืมครับ ครับก็ยังมีการตรวจสอบกันอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ฮะกำลังตกลงก็ไม่ได้ว่าจะขุดดินไปขายใครแล้วดินขายราคาเท่าไหร่แล้วก็จะไปขายที่ไหน
ครับ
นะเขาจะเอาคิวละห้าสิบบาทจะเหลือคิวยี่สิบห้าบาทหรือเปล่า
ครับ
ตัวบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็มาในยุคนี้แหละครับ
ครับ อืมครับครับคุณประเดชครับเออคุณประเดชครับมันมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ ตอนนี้กำลังเป็นที่ พูดคุยกันมากนะครับ คือเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ประชุม แม่น้ำห้าสายนะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าท่านจะ ให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับทั้งเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่มันมีเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึงนะครับ แล้วก็ถูก บางฝ่าย
วิพากษ์วิจารณ์
วิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณเวชครับ ที่ท่านบอกว่าคือสื่อบางสื่อนะครับ หรือบางค่ายหรือบางสำนักก็แล้วแต่นะครับ มีการพาดหัวข่าวว่าบอกว่าบิ๊กตู่ขู่พร้อมอยู่ต่อถ้าบ้านเมืองไม่สงบอาจถึงขั้นปิดประเทศนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
ที่นี้ในมุมมองของคุณเผด็จในฐานะนักหนังสือพิมพ์อาวุโสหรือผู้สื่อข่าวหรือ หนังสือพิมพ์อาวุโสก็แล้วแต่นะครับ มีความเห็นยังไงครับเรื่องนี้นะครับ ที่ท่านนายกออกมาพูด ในประเด็นนี้ในสถานการณ์ขณะนี้
ผมเชื่อว่าที่นายกท่านไปพูดที่สหประชาชาตินะฮะ
ครับ
แล้วก็พูดกับกับสื่อมวลชน ในวาระเกี่ยวกับการเมืองตรงๆเลยนะฮะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าเขาก็บอกว่าการเลือกตั้งต้องเกิด
ครับ
ในเดือนในปีหกสิบ
ครับ
ตามหมายกำหนดการ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่พูดเป็นทางการเนี่ยนะฮะ แล้วก็พูดให้คนนั่งฟังกันเนี่ยเป็นทางการ
ครับ
ยืนสัมภาษณ์บอกกับฝรั่ง บอกกับประมุข นานาชาตินะยืนยันเรื่องราวแล้วก็คุยกับทูต
ครับ
เอ่อท่านทูตทั้งหลาย เรื่องเหล่านั้นต้องฟังเฉพาะตอนนั้น
ครับ
ว่าเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ฟังแล้วเป็นจริง
ครับ
แต่ถ้าจะเอาพลความที่มาพูดหยอกล้อกันเล่นเล่นเล่นหรือว่าพูดเพื่อเป็นเอ่อ เป็นการกับแก้วในการสนทนาหรือการผ่อนคลายความตึงเครียด
ครับ
เนี่ยเราก็อย่าไปถือเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยมันอาจเป็นบรรยากาศที่ว่า คุยอยู่ในกลุ่มของแม่น้ำห้าสายซึ่งเป็นคนที่ตั้งท่านตั้งขึ้นมาเองทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศ เป็นบรรยากาศของการที่จะทำให้ทุกคนได้เร่งรัดการทำงานทำการ
อืม ครับ
ให้มันให้มันสอดคล้องต้องการเพื่อจะให้พ้นภาวะ เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดในการทำงานนะ
ครับ
มันก็หลุดไปบ้างเนี่ยหรือจะพูดแบบ หัวเราะต่อกระซิกหรือพูดแบบเอาตลกเป็นเรื่องเป็นราว มันก็อาจจะเป็นเรื่องแต่เราพอเราไปตัดตอนเนี่ย
ครับ
เอามาพาดหัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง
อืม ครับ
นะซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะมีคนมีสติปัญญาท่านใด นะจะไปพูดเรื่องเหล่านี้ล่วงหน้า
ครับ
นะฮะถ้ามันถึงเวลามันวุ่นวายกันจริงมันทำท่าไม่จบกันจริง
อืม
วันนั้นก็ ค่อยแช่แข็งแช่เย็นกันยังไงก็ว่ากันไป
ครับ
นะแต่มามีการเลือกตั้งเปิดโอกาสที่มีการเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าทั้งสองพรรคยกทัพเข้ามาตีกันอย่าเอาคนมาตีกัน
ครับ
มีการเข่นฆ่ากันทั่วไปตามแหล่งเอ่อเลือกตั้ง
ครับ
ก็ค่อยว่ากันตอนนั้นจะปิดจะแช่แข็งจะเอาไงก็ว่ากันไป
อืม ครับ
แต่ตอนนี้การพูดเรื่องหน้ายาวๆอย่างนี้ผมว่าเป็นเรื่องพูดเล่นแต่เราเนี่ยไปชอบเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นเรื่องราว
ครับ ครับ
นะคือความสนุกในการ ขายหนังสือก็ดีขายข่าวก็ดีเนี่ย
ครับ
มันควรจะมีวาระมั่งนะฮะไม่ใช่ว่า
อืม
อยากจะทำอะไรก็ตามครูก็ครูผมว่าท่านนายกบอกว่า
ครับ
ถ้ายังไม่ถ้าไม่ตีกันยังจบไม่จบเรื่องราวหมด
ครับ
ก็ต้องอยู่กันไปอีกยาวๆ
ครับ
ก็เป็นการปรามผู้ทุกคนว่าหันหน้าเข้าไปหากันคุยกันซะ
อ๋อครับ ครับ
นะฮะไอ้พรรคการเมืองสองพรรคเนี่ยถ้าอยากก็มีมวลชนคนละฝ่ายเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็อย่าเอาคนไทยคนไทยมาฆ่ากันเลย
ครับ
นะฮะก็ไปตกลงกันไปซะไอ้พรรคที่แพ้เลือกตั้งก็แพ้ซะ
ครับ
อย่าไปยอมรับคนก็ไม่ชอบเองจะมามีอำนาจอยู่ทำไมคนก็ไม่เอาแล้วอ่ะ
ครับ
เองจะมานั่ง เอ่อต่อสู้กับอะไร
ครับ
ในเมื่อกติกามันคือคนเขาหย่อนบัตรลงมาเลือกตั้ง
ครับ
ก็ไม่ต้องไปกล่าวหาเขา
ครับ
นะว่าเขาซื้อเท่าซื้อเสียงหรือว่าตัวเองไม่ซื้อ
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันก็ซื้อมันก็ต้องหาวิธีการเดียวกันนะกับคนคนคนชาติเดียวกันเนี่ย
ครับ
วิธีการหาความรักจากคนชาติเดียวกันเนี่ยมันไม่แตกต่างกันหรอกครับ
ครับ
นะมันก็เหมือนเหมือนกันแหละแล้วก็เราก็รู้อยู่ว่าโครงสร้างของแต่ละพรรคก็คล้ายๆกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องยอมรับต้องมีสปิริตสปิริตก่อน
อืม ครับ
นะฮะสมมุติว่านักกีฬาฟุตบอลไทย เอ่อฟุตบอลเอ่อสองจังหวัดไปแข่งกันไอ้จังหวัดที่เป็นเจ้าภาพแพ้
ครับ
เอาคนในจังหวัดมายำไอ้ ทีมที่ไปชนะแต่เป็นทีมเยือน มันก็เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
หรือนี่มันก็ต้องตีกันอย่างนี้เราก็ต้องหยุดการแข่งขัน
อืมครับ
ใช่ไหมต้องหยุดการแข่งขันแล้วก็ต้องเอากรรมการไปดู
ครับ ครับ
แล้วก็ดูว่าใครผิดใครถูก
อืม
แต่วันเนี้ยไอ้คนทำผิดกลายเป็นถูก
ครับ
ไอ้คนที่ถูกกระทำกลายเป็นผิดมันก็ยุ่งเลยครับ
ครับอืมครับคือจริงๆแล้วเอ่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดเมื่อวานก็มีสาระสำคัญที่เอ่อที่ควรจะให้ความสนใจมากกว่าไอ้เรื่องขู่เรื่องอะไรนะครับคุณประเดชครับคือเรื่องที่ท่านยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งใช่ไหมครับครับคุณประเดชครับ
ครับผม
ที่ท่านบอกว่าท่านจะทำตามรถแมพแล้วก็จะมีเลือกตั้งประมาณปี
หกศูนย์
เอ่อ อ่าปีหกสิบนะครับประมาณเดือนพฤษภาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อันนั้นท่านอันนั้นคุณประเดชก็ยังยืนยันว่าท่าน ท่านมีเจตนารมณ์หรือมีความต้องการมีความตั้งใจที่จะทำตามรถแมพอยู่ใช่ไหมครับ
คือรายการของเราเราไม่อยากจะไปเข้าไปกับการเมืองเยอะนะฮะ
ครับ
ขอออกไว้ก่อน
ครับ <laughs> ครับ
แต่ผมก็เชื่อว่า เอ่อ วันนี้คุณวิษณุเครืองามก็บอกว่าก็ระบุเดือนแล้วว่าพฤษภาหกศูนย์
ครับ
ปัญหาก็คือว่าคนที่ร่างรัฐธรรมนูญก็ดี
ครับ
คนที่จะใช้รัฐธรรมนูญก็ดี
ครับ
พรรคการเมืองที่ต้องเป็นผู้ใช้รัฐธรรมนูญนี้ก็ดี
ครับ
ก็ต้องไปหารือกันว่าเราจะต้องทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันไว้เนี่ยเพื่อให้ไปตามหากำหนดการคนทุกคนต้องร่วมกันดูแลรถแบบนี้รถ แบบนี้ไปด้วยกัน
ครับ
นะฮะอะไรที่มันอยากจะให้เป็นไปก็ประชุมกัน
ครับ
พรรคการเมืองสองพรรคทำไมมันคุยกันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำไมคุณชวนกับคุณปูหรือใครก็ตามแต่กรรมการฝ่ายละห้าคนมานั่งเป็นโต๊ะ แล้วก็หาข้อสรุปไปยื่นให้คุณมีชัยก็ไม่ได้หรือ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ของของแบบนี้พวกคุณมันต้องเป็นเขาคุณเป็นคนทำให้เกิดสิ่งนี้ในประเทศนี้
อืมครับ
คุณก็ต้องหาวิธีแก้ไขของคุณเองไม่ใช่คนอื่นมาแก้ไข
ครับ
นะครับ
ครับ คือคือทางฝ่ายรัฐบาลก็เป็นแค่กรรมการได้อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
รัฐบาลรัฐบาลวันนี้ก็ไม่ใช่นะเป็นไม่ใช่การเมืองเขาเป็นแค่กรรมเป็นไลน์แมน
ครับ
เป็นคนที่ดูแลความสงบของประเทศเป็นกองทัพที่ดูแลความอยู่มั่นคงของประเทศอยู่
ครับ
เขาเป็นผู้ดูแลความมั่นคง
ครับ
ไม่ใช่การบริหารแต่เพราะว่าฝ่ายบริหารเนี่ย ไม่สามารถจะบริหารประเทศได้แบบ แบบที่มันถูกต้องตามทำนองคองธรรม
ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นในประเทศบางประเทศเขาเนี่ย ฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งก็ไม่ยอมแพ้เนี่ยต้องเป็นมันต้องเป็นกบฏหมดนะครับ
ครับ
แต่
ครับ
เรื่องการเมืองเราก็ไปอย่ามาไว้ตรงนี้ดีกว่านะ
ครับใช่ครับ ครับคุณประเดชครับต่อนิดหนึ่งนะครับต่อเรื่องเกี่ยวกับไอ้เรื่องเอ่อเนี่ยฮะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับเอ่อที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลก็พยายามที่จะผลักดันโครงสร้างเอ่อเอ่อโครงการขนาดใหญ่นะครับหรือโครงการเมกะโปรเจกต์นะครับ เอ่อตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการนะครับวงเงิน หนึ่ง จุด หนึ่ง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ขนาดนี้นะครับคุณประเดชครับการที่จะลงทุนขนาดนี้นะครับสามารถมันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนครับ
เออเราส่งลูก คนธรรมดา
ครับ
ส่งลูกไปเรียน ไป ไปเรียนในลอนดอน
ครับ
ต้องใช้เงินประมาณหกล้านบาทตลอดหลักสูตร
ครับ
เขาลงทุนไปเพื่อสร้างอนาคตให้กับลูกเขา
ครับ
เพื่อให้ลูกเขาเนี่ยจะมาดูเขาตัวเขาเองตอนแก่ตอนเฒ่า
ครับ
มันเป็นการลงทุนไม่มีการลงทุนล่วงอันไหนนะฮะ ที่จะไม่มีการใช้จ่ายล่วงหน้า
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ถ้ามันเป็นโครงการที่ทำให้เกิด
ครับ
ประโยชน์กับประเทศในอนาคต
อืม
มันก็ต้องทำนะ
ครับ
เออเราเนี่ยช้าไปนานแล้วถ้าทหารในในในยุคก่อนเนี่ย ไม่ปฏิวัติ
ครับ
เอ่อพลเอกชาติชายไป
อ๋อครับ
วันนี้เราจะเห็นวันนี้ประเทศไทยจะเปลี่ยนมหาศาลเลย
ครับ
เพราะว่าท่านนายกชาติชายเนี่ยบอกกับผมบอกว่า ท่านมีความประสงค์เนี่ย จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย เป็น center ของของอาเซียนโดยการทำถนนเนี่ยผ่านไปให้หมด
อืม อืม ครับ
พอผ่านไปผ่านมาจนว่าเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นเยอรมันซึ่งอยู่ใจกลางของยุโรปนึกออกไหมฮะ
ครับ
เขาจะมีถนนออโตบานวิ่ง สานไปสานมาจนวันนี้กลายเป็นเป็นศูนย์กลางของยุโรปไป
ครับ
แล้วก็ช่วงชิงจากการเอาความได้เปรียบในภูมิประเทศที่อยู่ตรงกลางของทวีปเนี่ยนะ
อืม
เอามาสร้างรายได้ให้เขาคนต้องเดินผ่านเขา
ครับ
เป็นล้านล้านคนต่อปีนะต้องต้องใช้จ่ายเงินมากมายมหาศาล
ครับ
นะของเราเนี่ยมีลักษณะที่เป็น center
อืมครับ
ของ เอ่อ ของเอเชียใต้นะฮะ
ครับ
ถ้าคุณอยู่มาเลเซียคุณจะไปกัมพูชา
อืมครับ
และโดยรถยนต์คุณต้องผ่านประเทศไทย
อืม
ถ้าพม่าจะไปเขมรลาวยวนก็ต้องผ่านประเทศไทย
ครับ
นะฮะถ้าจีนจะมาออกทะเลก็ต้องผ่านประเทศไทยมาเลจะไปจีนก็ผ่านประเทศไทย
ครับ
วันนี้ โครงการต่างๆเหล่านี้ต้องสร้างอย่างเร็วและต้องให้เร็วที่สุด
อืม
แล้วต้องทำให้ดีที่สุดด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ถึงมันถึงจะทำให้ประเทศนี้ได้ประโยชน์
ครับ
อย่าง อย่างผมเคยเล่าในรายการนี้หนหนึ่งว่า อย่างการที่ทำถนนเนี่ยออกจากปอยเป็ดเนี่ย
ครับ
ไปนครวัดนครธมเนี่ยนะ
ครับ
สร้างรายได้ให้จากเขมรก็จริงแต่ประเทศไทยได้ประโยชน์มากกว่า
อืมครับ
นะมากกว่า
ครับ
หรือว่าวันนี้ ถ้า กรมทางหลวงหรือว่าประเทศไทยเนี่ย จะสร้างถนนชั้นดีสุดเนี่ยวิ่งไปทวายของพม่า
ครับ
หรือวิ่งไปด่านสิงขอนของพม่าในตอนล่างนะฮะ
ครับ ครับ
หรือจะทำถนน วิ่งผ่านพม่าจนไปถึงอินเดียเลยนะ
ครับ
คนอินเดียมีเป็นพันล้านคนอยากเข้ามาเที่ยวกรุงเทพ
ครับ
ถนนสายนี้เราถ้าเราไทยลงให้แล้วอินเดียผ่านพม่ามาได้เราก็ได้ประโยชน์ วันนี้เราเนี่ยควรลงทุน
อืม ครับ
ไปไปกับเครื่องต่างๆประเทศเหล่านี้ในเรื่องที่จะดึงผลประโยชน์กลับมาหาเรานะ
อืมครับ
อย่างที่ผมเคยบอกว่า เราจะไปคิด จะไปทำปลาทำสวนทำไร่แข่งกับเวียดนาม
ครับ
ไปปลูกข้าวแข่งกับพม่าอยากอยากรักษาความเป็นแชมป์ไว้
ครับ ครับ
ว่าเราคือประชาติที่ขายข้าวออกมากที่สุดในโลกเราต้องลืมเรื่องพวกนี้มันเก่ามันโบราณไปแล้ว
ครับ อืมครับ
วันนี้เราควรจะเป็นเมืองที่เอาข้าวของเพื่อนชาติเพื่อนบ้านเนี่ยมาประกอบ เป็นสินค้าสำเร็จรูป
ครับ ครับ
เพิ่มรายเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มราคาให้กับเขาแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลก
ครับ
ในประเทศไทยอาจจะมีโรงงานทำข้าวลาว ข้าวเขมรข้าวพม่า
ครับ
ใส่เป็นกล่องกล่องใครจะซื้อข้าวกล่องใครมันจะมาต้องมาซื้อจากเมืองไทย
ครับ
จากบริษัทประเทศไทยนะฮะ
อืมครับ
เราควรจะอยู่ตรงนี้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ลงไปนั่งดำน้ำแข่งกับเขา
อืม ปลูก คือไม่ใช่ปลูก
นะฮะ
ปลูกแข่งขัน <chuckles> ปลูกขายกัน ใช่ไหมฮะ
เพราะวันนี้เราขายเราแข่งเขาไม่ได้ครับเพราะค่าแรงเราแรงกว่า แล้วคนคนไทยวันนี้ไม่ปลูกไม่มีใครอยากทำนาแล้วนะเขาต่อไปเราก็ต้องเอาคนต่างชาติเนี่ยมามาปลูกข้าวในนาไทย
ครับ
นะ
ครับ
แล้ววันนี้ลูกหลานชาวนาไทยก็ไม่อยากจะเป็นชาวนาแล้วครับเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราลืมลูกพวกพวกนี้ไปได้แล้วครับ
ครับ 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 ครับคุณเปรตครับ รายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าววันนี้นะครับ เวลาหมดลงแล้วครับ คุณเปรตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณมากครับคุณบุญกรมครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ รายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ รายการจะมาพบกับท่านผู้ฟังในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปกับผมขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนรายการครับ ขอบคุณครับ
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตทก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
ติดตามรับฟังรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวกับพญาไม้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ MHz Quality News Station
วันที่ชาติและองค์